สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ University Press Scholarship Online จากสำนักพิมพ์ Oxford นั่นเองค่ะ เป็นฐานข้อมูลหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีกฐานหนึ่งนะคะ ฐานข้อมูลหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นฐานข้อมูลที่ค่อนข้างใช้งานง่ายมากไม่ซับซ้อนเลย วันนี้นะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหน้าตาของมัน แล้วก็วิธีการใช้งานกันนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไปที่เว็บของห้องสมุดของเรากันก่อนเลย library dot n m u dot a c dot t h เข้ามาแล้วก็ให้เราไปที่ Database หรือฐานข้อมูลออนไลน์ เพื่อไปยังหน้าฐานข้อมูลทั้งหมดของห้องสมุดนะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เรามองหา eBook แล้วก็คลิกเลยค่ะ เลื่อนลงมานะเราก็จะเจอกับ University Press Scholarship Online จากสำนักพิมพ์ Oxford นั่นเอง ก็ให้คลิกเข้าไปเลยนะ ก่อนเข้าใช้งานก็อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะคะ ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตส่วนตัวใช้งานอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมดาวน์โหลด วี พี เอ็น มาใช้งานกันด้วยนะคะ จะได้เข้าถึงฐานข้อมูลของห้องสมุดได้นะ ที่หน้าเว็บของห้องสมุดจะมีแท็บ วี พี เอ็น เพื่อให้ดาวน์โหลดไปใช้งานกันอยู่นะ มีคู่มือติดตั้งให้ด้วยนะคะ นี่เป็นหน้าตาของฐานข้อมูล eBook University Press Scholarship Online จากสำนักพิมพ์ Oxford นะคะ ก็จะมีช่องสืบค้นให้ทางด้านบนตรงนี้เหมือนฐานข้อมูลทั่วๆไปเลยนะ มุมด้านนี้ก็จะมีชื่อมหาวิทยาลัยกำกับไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นการยืนยันว่าเราใช้งานผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยจริงๆนะ ใครที่ใช้ วี พี เอ็น นะคะ ก็จะต้องขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะ ถึงจะแปลว่าเข้าใช้งานฐานข้อมูลนี้ได้ค่ะ ในนี้นะก็จะมีทั้งหนังสือที่ทางห้องสมุดซื้อเป็นเล่มๆ หนังสือฟรี แล้วก็หนังสือที่เป็น Open Access ด้วยนะคะ หนังสือที่ทางห้องสมุดซื้อเป็นเล่มๆเนี่ยก็จะเป็นรูปกุญแจสีเขียวถูกเปิดใช้งานแบบนี้เลย ก็คือสามารถเข้าใช้งานได้นั่นเองนะคะ ส่วนหนังสือที่เป็น Open Access นะจะเป็นสัญลักษณ์กุญแจสีส้มถูกเปิดไว้แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะ ทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ เป็นกล่องกรองผลลัพธ์ จะมีตั้งแต่เลือกประเภทเลยนะว่าจะเอาทรัพยากรที่ห้องสมุดซื้อหรือว่า Open Access นะคะ ก็สามารถมาคลิกเลือกได้ตรงนี้เลย สำนักพิมพ์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ระบุปีพิมพ์ที่ต้องการ เลือกจากหัวเรื่องต่างๆ ก็สามารถเลือกได้เลยนะ ทีนี้เรามาลองค้นกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ เราจะลองใช้ตัวอย่างเป็นคำว่าภาวะผู้นำนะคะ leadership นะ ระบบก็จะหาให้เราหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง รวมถึงในสารบัญด้วยนะคะ อย่างเล่มอื่นๆที่ปรากฏขึ้นมานี้นะคะ จะเห็นว่ามันไม่มีคำว่า leadership ในชื่อเรื่องเลยนะ ก็เพราะว่ามันไปพบคำว่า leadership เนี่ยในที่อื่นนะคะ อย่างเช่นสารบัญเป็นต้นนั่นเอง ก็จะเห็นนะคะว่าเราได้ผลลัพธ์ที่เป็นทั้งหนังสือที่ทางห้องสมุดซื้อแล้วก็ Open Access เลยนะ เพราะว่าเราคลิกเลือกตัวกรองไว้ตามนี้เลยนะคะ ผลลัพธ์ก็จะแสดงขึ้นมาตามที่เราเลือกตัวกรองนี้เลย เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีปกหนังสือให้ด้วย รายละเอียดของหนังสือ ชื่อเรื่อง ผู้แต่ง บทคัดย่อตรงนี้กดอ่านเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีหัวเรื่องให้อีกด้วยนะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องกรอกเลขหน้าที่เราต้องการนะ ก็สามารถพิมพ์เลขหน้าที่เราต้องการลงไปได้เลย ตรงนี้ก็มีช่องเสิร์ชเนื้อหาในหนังสือให้เราด้วยนะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกอ่านจากบทที่ต้องการได้เลยนะ ก็ให้คลิกบทที่เราสนใจเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาหน้าอ่านในบทนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาการอ่านบนเว็บหรือที่เราเรียกกันว่า เอช ที เอ็ม แอล นั่นเองค่ะ จะไม่ใช่เป็นอ่านเหมือนตัวเล่มในหนังสือนะคะ ตัวเนื้อหาก็จะอยู่ส่วนตรงกลางของหน้าแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีรูปภาพปกรายละเอียดของหนังสือให้ด้วยนะ ด้านซ้ายมือก็จะมีสารบัญให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องกดย้อนกลับไปหน้าหนังสือเพื่อเลือกสารบัญนะ ก็คือเราสามารถคลิกสารบัญตรงเนี้ยเพื่อเปลี่ยนบทของหนังสือในเล่มอ่านได้เลยนะ ส่วนใครนะคะที่อยากดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ นะ ต้องมาที่ตรงนี้เลยค่ะ View พี ดี เอฟ ก็จะมีหน้าต่างแจ้งเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราคลิก Proceed ไปได้เลยค่ะ จะเป็นหน้าต่าง พี ดี เอฟ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัว พี ดี เอฟ นะก็จะยังเป็นรูปแบบการอ่านแบบบนเว็บนะคะ หรือ เอช ที เอ็ม แอล นะ จะไม่เหมือนกับรูปแบบของตัวเล่มจริงบนหนังสือนะคะ แล้วในทุกหน้านะก็จะมีลิขสิทธิ์กำกับมาให้ด้วยนะคะ ว่าเราใช้งานผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะ ถ้าอยากดาวน์โหลดก็ให้คลิกปุ่มดาวน์โหลดในหน้านี้เลยค่ะ นี่ จากนั้นก็กดเซฟได้เลย เรียบร้อยแล้วง่ายมากๆเลยนะคะ
สำหรับฐานข้อมูลนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ได้ทีละบทเท่านั้นนะ ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ทีเดียวทั้งเล่มนะคะ
ถ้าอยากได้บรรณานุกรมนะคะ ต้องไปที่ตรงไหน ก็ให้เรามาที่รูปดินสอด้านบนนี้เลยค่ะ จะเขียนว่าไซส์นะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะ เราสามารถเลือกรูปแบบที่ต้องการได้ตรงนี้เลยนะ ปุ่มดาวน์โหลดอันนี้นะคะ จะเป็นดาวน์โหลดบรรณานุกรมออกมาเป็น Word นะคะ นี่ก็จะได้เป็นไฟล์ Word แบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราอยากได้ไฟล์สำหรับโปรแกรมจัดการบรรณานุกรมนะคะ ก็ต้องมาเลือกตรงนามสกุลไฟล์ตรงนี้สำหรับโปรแกรม EndNote นะคะ จะต้องเป็นนามสกุลไฟล์ อาร์ ไอ เอส นะคะ ก็ให้เราคลิกที่ อาร์ ไอ เอส ได้เลยค่ะ ก็จะได้ไฟล์ออกมาสำหรับเปิดในโปรแกรมจัดการบรรณานุกรม EndNote แบบนี้เลย และข้อดีของฐานข้อมูลนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเอาบรรณานุกรมออกมาได้ทั้งแบบอ้างอิงจากในบทหรือว่าอ้างอิงจากทั้งเล่มได้ด้วยนะคะ ในรูปตัวอย่างเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ เอ พี เอ นะคะ จะสังเกตได้จากตรงนี้จะมีชื่อบทใส่เข้ามาให้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้บรรณานุกรมที่อ้างอิงจากหนังสือทั้งเล่มนะคะ ก็ปิดหน้านี้ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็กลับไปที่หน้าหนังสือนะคะ ออกจากหน้าบทก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่รูปดินสอ Cite เหมือนเดิมนะคะ จะได้บรรณานุกรมที่เป็นอ้างอิงทั้งเล่มออกมาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนปุ่มข้างๆกันที่เหลือตรงนี้นะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มพิมพ์นะ ปุ่มเซฟ ปุ่มบรรณานุกรมนะคะ Cite ส่งเมลนะคะ แล้วก็ยังมีปุ่มแชร์ไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆให้ด้วยได้นะ อันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับการใช้ฐานข้อมูล อีบุ๊ก นี้นะ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรเนี่ย สามารถสอบถามเข้ามาได้ทางอีเมล แล้วก็แฟนเพจที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ สวัสดีค่ะ